ใครร้องได้บ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว คือความรักไม่รบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนหากที่มันจะเหมือนเธอใจ ไม่ได้เสียฉันลันลามาในใจเธอลันลาเพียงแต่เธอไม่คิดเจ้าชัว โอ้เธอช่วยหันมา เลิกงอนเลิกงอนน้อยใจ ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป จะโกรธดังๆว่ายังคิดถึงใครฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี จะโกรธดังๆว่าฉันคิดถึงใครให้ฉันฟังจนซึ้งใจและอยากจะขอเธอที่ฝากไว้ I miss you อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย ใครร้องไม่ได้ก็ช่วยถ่วงงานตามด้วยนะ ไม่ได้คงไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันหิวมันอยากเจอ ตอบสบตาสักนิดหนึ่งอาจคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมา เลิกงอนเลิกงอนน้อยใจ ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป จะโกรธดังๆว่ายังคิดถึงใครฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี จะโกรธดังๆว่าฉันคิดถึงใครให้ฉันฟังจนซึ้งใจ อยากจะขอเธอที่ฝากไว้ I miss you ใครคิดถึงริทบ้างกรี๊ดมาดังๆสองที โอ้เธอช่วยหัน เลิกงอน ได้น้อยใจไหมเพียงหนึ่งอยากให้จำฉันขอสั่งฟังไว้นะเธอ สุดที่รักถ้าเธอเธอจากไป จะโกรธดังไม่อยากคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากนี้ จะโกรธดังว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอฟังต้องฝากความ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ นะ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ร้องตามกันดังเลยนะครับ ดีจริงนะฮะ นะฮะผ่านไป2เพลงนะฮะ โอเคยังวันนี้ สดชื่นไหม เรียนเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะใช่ไหมฮะเห็นพี่เขาบอกว่าเรียนวันนี้วันที่3ใช่ไหมฮะ เนาะ เหนื่อยไหม ไม่เห็นมีกระดาษอะไรจดเลยอ่ะ อ๋อเก็บแล้ว วันนี้เตรียมพร้อมมากจริงเลย ชอบตรงนี้แหละนะฮะ นะครับก็เรียนไป เข้าใจดี เนาะ ผมไม่เข้าใจได้สายหัวด้วยให้พี่ไปติวที่บ้านไหมจ๊ะ ล้อเล่นนะกลัวไปที่บ้านจะไม่ได้ติวหนังสือนะสิ กลัวไปบ้านไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ กินข้าวเย็นกันนะครับ นะฮะ นะวันนี้ มีเพลงมาฝาก3เพลงนะครับผ่านไปแล้ว2เพลงนะครับหลังจากเอาอย่าเอาสิ เรามากวดวิชานะครับทุกคน นะฮะ เดี๋ยวมีผ่าน3เพลงนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเป็นแนะแนวแล้วกันเป็นแนะแนวพูดคุยนะสำหรับประสบการณ์ที่ ริทได้รับมานะครับจากการเรียนอะไรนี้เนาะนะฮะอยากฟังไหมฮะ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยมีสาระนะที่บอกเลยนะฮะ แต่ละให้มีสาระเดี๋ยวมีให้นะฮะมีให้ตอนนี้ไร้สาระก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับเพลงนี้เนี่ยเพลงต่อไปเนี่ยนะฮะเป็นเพลงที่ ถ้าเรียนจบนะม.6 เนี่ยเอาไปเปิดกันหน่อยนะ แบบ ซึ้งๆคิดถึงเพื่อนอะไรอย่างงี้ ฮะ นะเพลงนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้ยินแล้วก็ร้องตามกันได้เนาะอยากให้ร้องด้วยกันพร้อมๆกันนะครับดังๆนะครับเพลงนี้ฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ